ฮือฮากันอีกแล้วครับโค้ชเกาหลีตะลึงธนัชชาฟาดไม่ยั้งครับวากเดือดเดือดก็ทำเอาเดบิวต์เกมแรกเนี่ยแฟนเกาหลีแห่กรี๊ดเลยครับเปิดตัวเกมแรกโอ้โหดีเกินคาดจริงๆครับซึ่งเกมนี้เจ้าตัวก็ฟาดเอารัวๆเลยจนถึงขั้นทีมคู่แข่งเนี่ยต้องเสิร์ฟจี้หรือว่าปิดบล็อกทันทีเลยครับสำหรับธนัชชาในเกมนี้แฟนเกาหลีชื่นชมมากนะครับรวมถึงโค้ชของธนัชชาเองก็ให้การชื่นชมเจ้าตัวเหมือนกันนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นกระแส fever เลยสำหรับเปิดตัวเกมแรกของธนัชชาซึ่งรายละเอียดเนี่ยมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมครับแม่หลายๆท่านก็น่าจะทราบผลการแข่งขันและก็น่าจะดูฟอร์มธนัชชามาบ้างแล้วนะครับซึ่งเกมแรกเนี่ยเจ้าตัวก็เล่นกับทีมไฮพลัสครับพบกับทีม Pink Spider ครับเป็นทีมของกัปตันคิมอดีตกัปตันของทีมชาติเกาหลีครับที่เรียกว่าเป็นตำนานเลยก็ว่าได้ซึ่งเกมนี้กัปตันคิมเองก็ได้รับ MVP ด้วยนะครับโดยเกมนี้ทีมของธนัชชาต้องเจอกับทีมของกัปตันคิมของเกาหลีครับก็เรียกว่าแพ้ไปนะซึ่งเซตแรกก็สูสีอยู่ครับแพ้ไป20-25 แต่ว่า2เซตสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างขาดครับแพ้ไป13-25 และก็16-25 โดยเกมนี้ธนัชชาเองก็ถือว่าเล่นดีครับในเซตแรกแต่ว่าเซต2เซต3เหมือนเจ้าตัวก็โดนเสิร์ฟจี้บ้างโดนปิดบล็อกบ้างครับทำให้บางจังหวะการเล่นก็มีติดขัดบ้างแต่ถ้าพูดถึงฟอร์มโดยรวมธนัชชาก็ไม่ได้แย่ครับเป็นเล่นดีด้วยซ้ำเพราะว่าโค้ชของเกาหลีเองครับเขาก็ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อของเกาหลีซึ่งเขาบอกว่าในเซตแรกเนี่ยธนัชชาก็ถูกจัดให้อยู่ในตำแหน่งด้านนอกครับแต่ว่าถูกใช้ในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมแล้วในเซตที่2เนี่ยธนัชชาก็เล่นเป็นตัวตีภายนอกและก็ลองใช้วิธีการต่างๆมากมายในระหว่างเกม เนี่ยครับโค้ชเกาหลีบอกซึ่งเขาก็บอกต่อครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยลองใช้ธนัชชามา2วันแล้วเขาก็ดีพอซึ่งเขาไม่มีเวลาจะปรับตัวมากนักและก็ลองได้ครั้งเดียวครับโดยไม่อยากพลาดแม้ว่าโค้ชเองเนี่ยจะทำผิดพลาดและคิดว่าเราเนี่ยควรหาทางเลือกอื่นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมต่อไปเนี่ยครับโอ้โห เป็นคำพูดของโค้ชครับในแมตช์แรกซึ่งเขาก็ยังสรุปทิ้งท้ายครับเขาบอกว่าดูเหมือนว่าผู้เล่นเนี่ยจะกังวลมากขึ้นมากกว่าตอนเริ่มเกมถ้าพวกเขาเนี่ยทำได้ดีในการฝึกซ้อมแต่ว่ากลับทำผิดพลาดในเกมก็หมายความว่าพวกเขาเนี่ยประมาทมากเกินไปและดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้นและฉันก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะกล้ามากขึ้นเนี่ยครับบทสัมภาษณ์ของโค้ชเกาหลีครับโค้ชของไฮพลัสต้นสังกัดของธนัชชาซึ่งก็ต้องบอกว่าเขาให้การชื่นชมครับและก็ไม่ได้มีเพียงแค่โค้ชของเกาหลีเท่านั้นนะครับเป็นแฟนของไฮพลัสเองต้นสังกัดของธนัชชาก็มีเสียงชื่นชมธนัชชามากนะครับเพจของสโมสรเนี่ยถึงขั้นขึ้นรูปของธนัชชามาเลยครับเป็นรูปโปสเตอร์สรุปหลังเกมครับที่แพ้ไป3-0และรูปเองก็ทำให้แฟนของเกาหลี ชื่นชมธนัชชามากนะครับหลายๆเม้นเนี่ยถึงขั้นบอกว่าเฮ้ยเกมแรกทำไมเขาทำได้ดีขนาดนี้ดีเกินคาดมากๆสำหรับเจ้าตัวโมเมนะครับซึ่งแอดเนี่ยก็ได้รวบรวมให้คุณผู้ชมรับชมกันด้วยในคลิปนี้เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลเกาหลีครับเป็นแฟนบอลไฮพลัสต้นสังกัดของธนัชชาเองครับโดยเมนต์แรกเนี่ยเขาบอกว่าขอบคุณที่คุณทำงานหนักในแมตช์แรกกับสมาชิกใหม่มันเพิ่งเริ่มต้นโชคดีนะเป็นกำลังใจให้พวกเราคอยสนับสนุนคุณเสมอธนัชชาเนี่ยครับเมนแรกก็ดีแล้วนะครับมาเขาบอกว่าทุกคนทำได้ดีมากธนัชชาคุณทำได้ยอดเยี่ยมนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นดังนั้นมาร่วมกันและก็ก้าวต่อไปกันเถอะต่อมาครับเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่สนุกนี่คือจุดเริ่มต้นฉันสนับสนุนคุณเสมอเมนต่อมาครับเขาบอกว่าอย่ายอมแพ้และก็เล่นวอลเลย์บอลอย่างมีความสุขคือเป็นเชิงบวกมากครับคอมเมนต์ของแฟนๆไฮพลัสครับเป็นคอมเมนต์ที่เชิงบวกครับให้กำลังใจผู้เล่นให้กำลังใจธนัชชาและก็ให้กำลังใจทีมครับเอาล่ะมาต่อที่อีกเมนต์หนึ่งเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่าธนัชชาวันนี้ฉันทึ่งกับการเล่นของเขาเขาเป็นผู้เล่นที่มีความหลงใหลและก็มี passion ในการแข่งขันเนี่ยครับโอ้โหเรียกว่า passion เนี่ยธนัชชาไม่แพ้ใครอยู่แล้วครับคือทำแต้มได้เนี่ยวากใส่เพื่อนซะเลยโอ้โหแต่บรรยากาศของกองเชียร์หรือว่าในสนามเนี่ยก็ดีมากนะครับรวมถึงการถ่ายทอดสดหรือว่าแฟนๆที่เชียร์เนี่ยก็เชียร์ได้ดุดันและก็เชียร์กันสนุกมากสำหรับลีกของเกาหลีใต้นะครับเอาเรามาต่อที่อีกเม้นหนึ่งเม้นต่อมาเขาบอกว่าฉันตั้งตารอธนัชชาและวันนี้เขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมอีกเม้นหนึ่งครับเม้นต่อมาเขาบอกว่าเซตที่2และก็3เนี่ยวุ่นวายมากแต่ฉันเดาว่าคงเป็นเพราะมีการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของทีมเยอะมากโดยเฉพาะอินจีเนี่ยที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมเปิดตัวเนื่องจากยุนจองได้รับบาดเจ็บเม้นต่อมาเขาบอกว่าเพราะมันเป็นเกมแรกฉันคิดว่าพวกเขาจะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าทักษะของพวกเขายอดเยี่ยมอยู่แล้วต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่าฉันคิดว่ามันจะดีมากถ้าคุณปรับอีกสักหน่อยเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่าแม้ว่าวันนี้เขาจะแพ้ในเกมแต่ฉันก็เป็นกำลังใจให้ที่เรียนศักยภาพของเขาในฤดูกาลนี้ฉันตั้งตารอธนัชชาจริงๆเนี่ยครับโอ้โหแฟนๆของเกาหลีใต้รู้สึกว่าจะชื่นชอบสาวไทยเราเป็นพิเศษนะครับนี่ขนาดเป็นธนัชชาที่ลงเล่นนะครับถ้าเกิดเป็นวิภาวีหรือว่าพรพันธ์ลงเล่นเนี่ยกระแสจะ fever ขนาดไหนครับต้องรอติดตามนะครับเอาเรามาต่อกันที่อีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าฉันหวังว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเกมหน้าแต่ว่าฉันชอบธนัชชามากอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าขอบคุณสำหรับความพยายามของคุณอย่ายอมแพ้เม้นต่อมาเขาบอกว่าการโจมตีเซตแรกของธนัชชานั้นสุดยอดมากฉันตั้งตารอเขาเลยในเกมต่อไปส่วนอีกเม้นหนึ่งเม้นต่อมาครับเขาก็บอกว่าขอบคุณสำหรับการทำงานหนักธนัชชาและเพื่อนๆเนี่ยรวมตัวกัน2วันและอินจีก็กลายเป็นผู้เล่นเซตเริ่มต้นใน2วันนี้แต่ฉันคิดว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเป็นเกมแรกที่ผิดคาดสำหรับธนัชชาผู้เล่นใหม่ของทีมเราอะไรต่อที่อีกเป็นหนึ่งครับเขาบอกว่าการโจมตีที่รุนแรงของธนัชชาเนี่ยต้องอาศัยการโยนอย่างรวดเร็วต่อที่อีกเม้นหนึ่งครับเม้นต่อมาเขาบอกว่า นี่คือจุดเริ่มต้นและก็ฉันหวังว่าจะได้พบผู้เล่นใหม่อย่างธนัชชา และฉันหวังว่าเขาเนี่ยจะกลายเป็นกำลังหลักของทีมในอนาคตเนี่ยครับหวังให้ธนัชชาเนี่ยเป็นกำลังหลักของทีมเลยนะครับเอาเรามาต่อกันที่อีกเบนหนึ่งครับเขาบอกว่าใช้ได้ในขณะที่ฉันหวังว่าจะชนะในวันนี้ แต่ฉันก็คาดหวังว่าจะมีปัญหาระหว่างผู้เล่นใหม่ คุณเพิ่งเริ่มเล่นในเกมแรกของคุณในฐานะผู้เล่นใหม่ คุณสบายดีไหมทำให้ดีที่สุดเพื่อชนะเกมต่อไปเนี่ยครับให้กำลังใจธนัชชามากๆนะครับเอาเรามาต่อที่อีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าขอบคุณที่ทำงานหนักนะธนัชชา ฉันดีใจที่ได้พบคุณ และก็หวังว่าคุณเนี่ยจะสนุกในการเล่นอย่างปลอดภัยในฤดูกาลนี้ เมนต่อมาครับเขาบอกว่าผมว่ามันคงจะดีขึ้นมากถ้าปรับอีกสักหน่อย ผมรอดูคุณเก่งขึ้นทุกเกม มี passion ที่โดดเด่นสำหรับเจ้าตัวครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่แฟนๆของเกาหลีเนี่ยให้การชื่นชมเลยครับสำหรับเกมนี้ เป็นเกมแรกที่ผิดคาดครับเขาก็บอกแบบนั้น ส่วนเกมต่อไปเนี่ยเป็นคิวของวิภาวีครับสโมสรฮุนไดแคปิตอลก็จะลงแข่งขันในวันที่ 15 เวลาบ่าย 2 โมงครับยังไงก็อย่าลืมตามเชียร์กันนะครับสำหรับวอลเลย์บอลของลีกเกาหลี และก็มีผู้เล่นชาวไทยที่ลงแข่งขันด้วยครับยืนเป็นตัวหลักน่าจะทุกคนแหละยังไงก็รอติดตามกันได้เลยนะครับเอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบข่าวอัปเดตแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแต่ว่าหากชอบมากๆก็สามารถส่ง Super Thanks สนับสนุนกันมาได้ยังไงคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ